เร็ว มาเล่นด้วยกันเร็ว
ทำอะไร
นี่ไงเอามดเว้นที่ให้ว่างๆเนี่ย อ่ะหนึ่ง แล้วท่าไหนต่อคะ ไปท่าไหนต่อคะ
พอเดียวหนูเมื่อยแล้ว
ไปท่าไหนต่อคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
อืม
มีแค่3ท่านะคะ บ๊ายบาย วันนี้มาออกกำลังกายกับหลานนะคะ หลานสาวสุดน่ารักมาแล้ว มา นี่หลานสาวน้องข้าวหอมนะคะ น่ารักไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวว่างๆมาออกกำลังกายให้ดูใหม่เนาะ ใช่เปล่า ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ